Super 100 สัปดาห์นี้ เรามาเรียนรู้เรื่องทองคำ
โอ้ยตายแล้วขอสักพวงหนึ่งเถอะ
โอ้คุณ คะ
ยกมาถึงสตูกว่า 100 ล้านบาท
โจทย์นี้ท้าทายทักษะประสบการณ์ของกิฟนะครับท่านผู้การต้องเดาว่าลายใดคุณกิฟจะใช้เวลานานที่สุดจับเวลาครับ ยกแล้วครับอุ้ย <laughs> เร็วมาก
โอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
โอ้คุณ คะ เกือบ
ขอสักพวงหนึ่งเถอะ
จะปรบมือให้แล้วเมื่อกี้
โอ้ยตายแล้ว
ท่านผู้การครับที่อยู่กับพี่ซุปนี่คือ
ฮะ
ทรัพย์สินมูลค่าสูงที่เป็นที่ปรารถนาของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยมากว่าพันปีครับ
อืม
วันนี้จะพามารู้จักกับทองคำ
ครับ
ไม่ใช่แค่เบื้องหน้าครับแต่พาไปเจาะเบื้องหลัง
ฮะ
ของกิจการที่สืบทอดโดยเจ้าของกิจการรุ่นที่สอง
ครับ
ที่ต้องการทำให้ทองคำมีสีสันมากกว่าที่เคยเป็น
อืม
และสามารถสร้างทุกอย่างจากทองคำได้
วัว
ครับ
แต่ก่อนอื่น ผมขอออกไปก่อนครับหนักมากครับ
ผมชอบทุกอย่างเลยนะ
ครับ
ยกเว้นแว่น
เอาพี่เอาเรื่องนี้ไหมพี่เอาเรื่องนี้ไหมเอาท่านผู้ชมผมขอเคลียร์พี่หอยก่อน
ทำไมฮะ
ทีมงานบอกว่าพี่ครับพี่เอาแว่นดำมาด้วยนะ
ครับผม
ผมก็ถามว่าจะให้พี่เอามาทำไมบอกพี่ใส่แว่นดำจะได้ดูเป็นเสี่ยหน่อยพี่ก็บอกว่าต้องแว่นดำใช่ไหม
ต้องแว่นดำ
แล้วพี่มองตาทีมงานนะเขาปรารถนาสิ่งนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะน้อ
ครับ ครับ
ทำให้ก็ได้
งอยากได้ก็ทำให้
คุณสุดยอด
นี่พี่คนนี้คนนี้คนนี้
อุ้ย
ชอบทุกอย่าง
คนนี้
เดี๋ยวดิฉันเพิ่งเห็นในข้อมือ
เพิ่งเห็นข้อมือกัน
โอ้ตายแล้ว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 
ถกหน่อยถกหน่อยพี่ถกหน่อยถกหน่อย
โอ้โห
ตายแล้ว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 
อาเซีย
ปาม
แหม
แล้วทรงเราก็ได้ซะด้วย
ส่งเราให้ด้วย
เอาเสียครับ
แต่ความน่าสนใจของวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ทองคำนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่อยู่ที่คนที่
ที่แว่น
ไม่ คนที่กำลังจะออกมา
อ๋อค่ะ
อ่ะ
นี่คือเจน2ของครอบครัว
ครับ
ค่ะ
จะมารับสืบทอดกิจการและ
ครับ
เติมสีสันให้กับธุรกิจ
โอ้โห
เนี่ยถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ยแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ
หนักไหมเนี่ย
ไม่อันนี้ของจริงเหรอคะ
โอ้ อันนี้ของจริงครับ456 บาท7 กิโลกรัม
เฮ้ย
นิดเดียวนะครับท่านผู้ชมครับครูเงาะพี่รบกวนครูเงาะลอง
ค่ะ
ครูเงาะลองดู
ขอเป็น
นี่ใส่เดินเนี่ย
โอ้ โอ้ยแต่ละ โอ้ยคอค่ะคอ
คุณหันมาดิโอ้โห
อันนี้
อันนี้เดินไปไหนไม่มีคนทักมีแต่คนจะปล้นนะ
ครูครับ
อ่ะคะ
ครูครับ ช่วยไปเอาของในรถกันแป๊บได้ไหมฮะ
เหมือนตอนนี้เหมือนตกหมอนตอนนี้เหมือนตกหมอน
โอ้ยิงมาก ยิงมากโอ้ยตายแล
พี่ช่วย
อุ้ยตายแล้ว
้วโอ้ย
ใช่ก่อน
เหมือนถูกจองจำ
7 โล
เอ๊ะถ้าสมมติถ้าถาม
7 โล
อุ้ยอุ้ยโอ้ยพี่ซุประวัง
น้ำหนักอะรู้แล้ว อยากรู้ราคาอันเนี้ยได้ไหม
ราคาเอาเป็นว่าของที่เตรียมมารายการวันนี้ครับ
ค่ะ
มากกว่า100 ล้านบาท
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวผมเดินออกจากตรงนี้ไปแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกสักพักนะ
ครับผม
ครับเชิญครับบนเวทีครับเชิญครับเชิญครับ
ที่ข้อมือสวยอะ
โอ้โ
โรงงาน
โอ้
ชื่อนางสาววรวรรณ ตัณฑชนนะคะ ชื่อเล่นกิฟค่ะ อายุ 39 ปี เป็นรุ่นที่ 2 ที่เข้ามาช่วยบริหารกลุ่มบริษัท SHINING GOLD ค่ะ สำหรับกิฟนะคะ ก็คิดว่าตัวที่ยากที่สุดก็คือโรงงานเลย เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากในการที่จะทำสร้อยออกมา หรือว่าจะทำอะไรออกมาสักชิ้นเนี่ย มันผ่านกระบวนการเยอะมาก แล้วแต่ละขั้นตอนมันก็คือละเอียด
โอ้
อืม
จริงๆ กว่าจะได้สร้อยมา1เส้นนะคะ กระบวนการของมันเนี่ยเราจะต้องมีทองเริ่มต้นก่อนนะคะ ซึ่งทองเริ่มต้นเนี่ยมันจะมาจาก2แหล่งด้วยกัน ก็คือการซื้อทองเข้ามา หรือว่าเป็นการเอาทองเก่าเข้ามาทำผลิตใหม่ คนทั่วไปที่ซื้อทองแล้วเขาเอามาขายที่ร้านทองอะค่ะ แล้วทองเนี่ยก็จะกลับมาอยู่ที่โรงงาน ทองเก่าจากทางลูกค้าที่มาขายที่หน้าร้านทองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไปหลอมให้เป็นเม็ดๆแบบนี้ออกมา เสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าเครื่องสกัดค่ะ จนได้มาเป็นผงกิมซัวแบบนี้ออกมา ซึ่งเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยจะอยู่ที่ 99.9% หลังจากที่ได้ผงกิมซัวแบบนี้แล้ว เราจะเอามาหลอมเป็นเม็ดอีกทีนึงค่ะ เพื่อให้เอาไปผสมกับเงินให้ได้เป็นทอง 96.5 อีกครั้งหนึ่ง โดยเงินเม็ดเนี่ยเราก็จะมีเตรียมไว้ซึ่งเป็นเงิน
ครับ
99.9% นะคะ แล้วเราก็จะไปผสมกับทองโดยผ่านการคำนวณออกมาให้ได้ทองอยู่ที่ 96.5 เป็นแท่งแบบนี้ค่ะ หลังจากทองแท่งตัวนี้เสร็จเนี่ยเราจะไปผ่านการรีดนะคะ รีดเล็กลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เป็นขดลวดแบบนี้ออกมาค่ะ
โอ้โห อื้อฮือ
สำหรับ SHINING GOLD เองนะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีเฉพาะของ SHINING GOLD นะคะ ซึ่งทำให้ทองเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ที่สุด เบาที่สุด ด้วยน้ำหนักและความแข็งแรงที่เท่าเดิมค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็นอกจากนี้ทางโรงงานเนี่ยก็สามารถทำเป็นงานคัสตอมโดยเฉพาะอย่างเช่นเทศกาลวันแม่ที่เราสามารถทำเป็นพวงมาลัยทองคำให้คุณแม่ได้
โอ้โฮ
โดยการผสมผสานระหว่างงานเครื่องกับงานมือมาผสมผสานเข้าด้วยกันทำให้มีความนุ่มนวลอ่อนช้อยกว่างานปกติค่ะ
โอ้โฮ
ช่วงนี้นะคะ คนก็นิยมสะสมทองคำแท่งมากขึ้นค่ะ ถ้าต้องการความพิเศษเนี่ยเราก็สามารถเอารูปหรือว่าเอาคนที่เรารักเนี่ยสามารถส่งมาปริ้นสีนะคะ ลงบนทองแท่งได้เลย หรือว่าจะเป็นเลเซอร์ขาวดำก็ได้ค่ะ หากลูกค้าต้องการทองแบบไหนก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ เพราะอะไรก็เป็นทองได้ที่ SHINING GOLD
อืม
โอ้โฮทุเรียน
ชอบทุเรียนหมอนทอง
หมอนทอง
ดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
กิฟต์วรวรรณ ตัณฑชนนะคะ อายุ 39 ปี เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของกลุ่มบริษัท SHINING GOLD ค่ะ
โอ้
อะไรก็เป็นทองได้ชอบคำนี้
จริงโอ้คุณกิฟต์ขาเมื่อกี้หูที่พี่ซุปถือออกมา
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งใน VTR เมื่อกี้ลักษณะการทำทองของร้านเราอ่ะ มันพิเศษจากที่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยไอเดียนี้มายังไงอะคะ
จริงๆก็คือว่ามันของเราเนี่ยค่ะก็คือเริ่มต้นจากคุณพ่อที่มาฝึกทำทองก็คือตอนแรกเขาไม่ได้มีพื้นฐานทำทองอะค่ะแต่ว่าเขาค่อยๆฝึกขึ้นมาแล้วพัฒนาขึ้นมาแล้วเขาก็มองว่าในการทำเนี่ยเราจะต้องเดินทางในสาย Blue Ocean คือทำให้ไม่เหมือนใครเขาก็เลยเป็นคนแรกที่ทำวิธีการทำทองโป่งในประเทศไทย
อืม
ที่จะสามารถทำได้ทุกลายเพราะแต่ก่อนเนี่ยจะทำได้แค่ลายเดียว
อ๋อ
อืม
เขาก็เลยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆให้สามารถทำเป็นทองโป่ง
อ๋อเริ่มจากคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเริ่มยังไงฮะ
ก็คือพอจบป.โทอะค่ะที่อเมริกาเสร็จแล้วคุณพ่อก็บอกว่าอยากให้กลับมาช่วยที่โรงงานเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งสร้างโรงงานใหม่
ครับ
ตอนแรกเนี่ยโรงงานจะอยู่เป็นตึกแถวก็คือจะเหมือนร้านทองช่างทองทั่วๆไปที่เขาจะ ผลิตทองเป็นลักษณะเป็นตึกแถวอะค่ะแล้วทีเนี้ยคุณพ่อเขามองว่าพอเราขยายขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงเพราะเราต้องใช้แก๊สใช้น้ำกรดการบำบัดอะไรไม่มีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสร้างเป็นโรงงานที่มีมาตรฐานขึ้นมา
โอ
ครับ
ตอนนั้น้ก็คือสร้างเสร็จพอดีก็เลยอยากจะให้กิ๊ฟเข้าไปช่วยพอดีค่ะ
อืม
แล้วคุณกิ๊ฟมารับตำแหน่งหน้าที่อะไรครับแผนก
ตอนแรกเลย
ตอนแรกสุดเลยอะค่ะก็คือเนื่องจากเราที่เราจบการเงินมาค่ะก็เลยให้ไปทำเซตระบบบัญชีพอทำบัญชีไปเรื่อยๆเสร็จคุณพ่อเขาก็ให้มาดูเรื่องบุคคลต่อพอบุคคลเสร็จก็คือต้องไปจัดซื้อสั่งซื้อพวกเครื่องจักรอะไหล่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต่อมาเนี่ยพอด้วยความที่เราเรียนจบนอกมาเขาก็เลยให้เราเป็นคน train เครื่องจักร ทางกับพนักงานอีกทีหนึ่ง
เรียกว่าให้ไปทุกจุด
ครับ
ไปทุกจุด
เตรียมตัวขึ้นแท่น
ใช่
ผู้บริหารนั่นเอง
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณแบบ6ปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็บังเอิญได้ตึกก็เลยให้เปิดร้านส่งขึ้นมาอีกร้านหนึ่งค่ะก็เลยต้องไปเรียนรู้การขายเพิ่มอีก
โอ้โหจริงๆครูสอนลูกศิษย์ที่มีธุรกิจกงสีเยอะ
หนึ่งตัว ค่ะ อืม
แล้วมักจะมีปัญหา
ค่ะ
เรื่องของรุ่นพ่อกับรุ่นลูกเนี่ยมันจูนกันไม่เจอ
ค่ะ
แต่ว่าเท่าที่ฟังของ Shining Gold นี่เหมือนจะจูนกันได้อย่างงดงามเลย
ก็มันก็จะมีบ้างที่ว่าความเห็นไม่ตรงกันอย่างเช่นว่าตอนที่เราจะทำเป็นงานแฟชั่นน่ะค่ะ
ค่ะ
พวกทองเนี่ยคือคุณพ่อเขามองว่าต้องทำให้เบาพอเริ่มต้นในงานแฟชั่นเนี่ยงานมันหนักเขาก็จะมองว่ามันขายไม่ได้แต่ว่าเราก็ไฟต์ว่าลองทำไปก่อนค่ะก็เลยเป็นตัวเปิดตอนที่เปิดร้านใหม่ร้านอื่นเขาเปิดกันมานานแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ลูกค้าเนี่ยก็จะมีการยึดติดกับร้านเดิมเราก็ต้องคิดว่าถ้าเราเปิดเราจะสู้เขายังไงทุกอย่างตลาดทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ครับ อืม
ก็เลยมองว่างั้นเราเปิดเป็นแฟชั่นขึ้นมาเลย
โอ
ก็เลยเป็น้ร้านส่งที่แรกที่ทำเป็นงานแฟชั่นขึ้นมา
อ๋อ
ซึ่งพอพิสูจน์ตัวเองก็ทำได้ดี
ทำได้ดีค่ะ
แล้วคุณพ่อว่าไงหลังจากนั้น
คุณพ่อเขาก็เลย
ตรงที่หน้าร้านคืออยากจะออกแบบอะไรก็ออกมาอยากได้อะไรก็คือบอกเขาก็จะสนับสนุนเลย
อ่า เห็นไหม
ทำให้ค่ะ
แล้วรูปแบบการขายแบบเมื่อกี้เนี่ยฮะที่ทำมาเป็นรูปอะไรต่างๆนี่เป็นไอเดียมาจาก
ก็จะเป็นการช่วยกันของที่บ้านก็คือทางพี่สาวกิฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากจะทำที่ไม่เหมือนใคร
อืม
ที่ว่าศักยภาพของเราเนี่ยสามารถทำได้ที่แบบปกติเราอาจจะต้องนำเข้าจากประเทศจีนเขาทำอะไรขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเราอยากจะทำได้เองเหมือนกันเขา
โอ้สุดยอด
ให้รู้ว่าฝีมือคนไทยเนี่ยสามารถทำได้ไม่แพ้เขาเลย
จริงอันนี้
จริงครับจริงฮะ
สุดยอดมากเลย
ค่ะ
อืม
ครูอยากรู้ว่าทำไมเราต้องทำให้ทองมันเป็น96กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยทำไมต้องเอาเงินไปผสมด้วยอะคะ
จุดห้า
เพราะว่าตัวทอง 96.5 เนี่ยจะเป็นประเทศไทยที่เป็นที่ใช้ที่เดียวในโลกอะค่ะแต่ว่ามันเหมือนเป็นรากฐานมาจากคนจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยค่ะแล้วก็เนื่องจากว่า 99.99 เนี่ยในการทำทองรูปพรรณเนี่ยมันจะนิ่มไปเขาก็เลยเติมเนินเข้าไป
อ๋อ
แต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการคุมเปอร์เซ็นต์ที่ดีนะคะทางสมาคมเขาก็เลยมาจับมือกันว่าให้มีเปอร์เซ็นต์ที่มาตรฐาน
อ่
โอเค
ก็เลยตั้งมาเป็นที่
า
96.5
โอ้วันนี้เราน่าจะได้ความรู้
ค่ะ
ใช่เกี่ยวกับเรื่องทองนะ
สนุก เกี่ยวกับเรื่องทองแน่นอนนะคะแล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
สำหรับกิฟนะคะความฝันเนี่ยคือกิฟอะรู้สึกว่าเกิดมามีพร้อมแล้วเพราะเราเกิดมาโชคดีเราก็เลยอยากจะมอบความฝันให้กับน้องพนักงานที่ชื่อปังปอนนะคะ
อืม
ซึ่งความฝันนั้นคือ
เดี๋ยวจะให้น้องมาบอกความฝันเองดีกว่าค่ะ
แล้วได้คุยกับคนอื่นๆในโรงงานไหมคะเดี๋ยวมีงอนกันไหมคะ
อ๋อมีคุยค่ะ
คุยก็ตกลงกันแล้ว
แต่คัดเลือกเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนช่วยกันเลือกน้องบางปอนออกมาอ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
น่ารักนะ
ดีเลย โอเคงั้นวันนี้พาพวกเราเข้าไปเรียนรู้อาณาจักร Shining Gold หน่อยนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณคุณกิฟต์มากสำหรับวันนี้นะครับเมื่อสักครู่เราเจอกันด้านหลังแล้ว
ค่ะ
กิฟต์เขาก็ถามว่าพี่ซุปใส่ออกมาแล้วอย่าไปไหนนะ ไว้ใจพี่นะพี่ต้องกลับมานะนี่กลับมาแล้ว
กำแล้ว
น้องไม่ได้ถาม
แต่ทองไม่อยู่แล้ว
โอ้ย ขึ้นทีมงานแล้ว
ถูกฮะขนออกนอกประเทศไปแล้ว
ที่พี่ซุปใส่เนี่ยที่ตรงคอประมาณสักกี่บาท
ค่ะ มูลค่าประมาณ25 ล้าน
25 ล้านบาทนั่นคือ25 ล้านบาทนะครับตอนเราเด็กๆกับพี่หอยผมว่าของเรามันก่อน 8,000 นะ
ไม่ใช่ 8,500
มันก่อนบาทละประมาณก่อน
5,000
8,000 เนี่ย
มี
ในคนในวงการทองเขาพยากรณ์กันว่า
กำเนิด
มันไหลไปได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับเนื่องจากว่าทองมันมีอยู่จำกัด
ใช่ค่ะ ทองมันมีอยู่จำกัดแล้วก็ความต้องการเนี่ยเหมือนตอนนี้เขาก็พยายามทุกประเทศเนี่ยเขาก็สำรองเป็นทองหมดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความต้องการสูง
เป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงในตัวเองนะครับในขณะนี้ก็ยังเป็นพันปีทุกคนเห็นสีนี้ก็รู้สึกว่านี่คือสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากดังนั้นเนี่ย ทองคำจึงเป็นทรัพย์สินในดวงใจที่หลายๆคนอยากได้วันนี้ครับเดี๋ยวทางคุณกิฟต์จะพาทองขึ้นมาอยู่บนเวทีและอธิบายให้ฟังว่าที่ Shining Gold เนี่ยเขาทำทองได้หลายประเภทแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไรทีมงานครับมาครับ ท่านกรรมการครับ วันนี้ เราจะทำการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทองคำและระหว่างทางผมจะมีเล่นเกมนะครับ
อ๋อคนชนะ
ซึ่งรางวัล
จะดีเหรอฮะ
ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านอยากได้อะไรบนโต๊ะนี้
จะดีเหรอฮะเนี่ย ครับ
เพียงท่านโอนตามราคาที่กำหนดไว้
อ่า
ท่านจะได้เป็นเจ้าของทันที
ได้เลยได้เลย
อ๋อให้ได้เลือกก่อน
คืออย่างนี้ฮะคุณกิ๊ฟเนี่ยเขา ชอบชงชาด้วย
อืม
รางวัลสำหรับกรรมการที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้จิบชา ในภาชนะ ที่มีมูลค่า 2,500,000 บาท
ผมไม่กินชาผมกินทองได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับผมถึงต้องตกลงกันก่อน
อ๋อครับ
ว่าจิบชา
ครับ
น่าจะเป็น
ถ้วยนี้
ถ้วยนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ชาวันค่ะ
ชาวันนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเรียนรู้ศึกษาแล้วก็สะสมคะแนนกันนะครับอยากให้คุณทิพย์อธิบายว่าวิธีการทำทองเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับ
สำหรับการทำทองนะคะมันก็จะมีเป็นพื้นฐานเลยก็คือทองแท่งนะคะก็คือมันจะเป็นแท่งแบบแน่นๆแบบนี้เลยก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดถัดมาก็คือเป็นพวกสร้อยที่เราจะสามารถเห็นในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้วนะคะ
อันเนี้ยเหรอคะ
ซึ่งสร้อย
ที่เราจะเห็นในชีวิตประจำวัน
ไซส์เล็กลงค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ถามนิดเดียวถามนิดเดียวชีวิตใคร ที่เห็นประจำวัน
<laughs> ชีวิตของใคร
หนูอยาก
ที่ใส่เส้นนี้
ชีวิต
หนูอยากทราบว่า
อืม
เส้นกลางนี่แขวนพระประธานเหรอฮะ
เออพระจะดูองค์เล็กไปเลย
จริงๆถ้าดูดีๆเนี่ยเขาเป็นฟอร์มของข้อมือนะใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นฟอร์มของข้อมือ
คือมัน ก็คือพวกสร้อยเส้นเล็กๆก็คือสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ทำมาใหญ่จะได้เห็นชัดขึ้น
โอ้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อลูกค้ามองมาแต่ไกล
อ่า
นี่เองสาเหตุ
จะได้เห็นชัดๆค่ะแล้วก็มันก็คือจะมีหลักการ2อย่างก็คือจะเป็นถักด้วยมือหรือว่าจะใช้เครื่อง ก็คือจะแล้วแต่ลายบางลายก็คือสามารถใช้เครื่องได้แต่บางลายเนี่ยจะใช้เครื่องไม่ได้ต้องถักอย่างเดียว
ก็กลับไปที่งานฝีมืออยู่ดี
นะคะ ใช่ก็จะเป็นงานฝีมืออยู่ดีนะคะหรือเพิ่มความน่ารักด้วยการเป็นตัวน้องหมาน้องแมว
นะครับ ขออนุญาต ให้กรรมการดูใกล้ๆสักชิ้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยคือทองคำ
ทองชัดๆ
เนี่ยทองคำสมมติว่า วันเกิดใครใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ปริ้นเป็น
โอ้ย
รูปเขาอย่างเงี้ย
อุ้ย พี่หอยหนูอยากได้อันนี้ซื้อให้หน่อย
น้องอยากได้น้องอยากได้
หนูอยากได้
บอกพี่
น้องอยากได้น้องอยากได้
บอกพี่
หนูอยากได้มีรูปเราอ่ะ
พี่ยังนั่งมอไซค์มาทำงานอยู่เลย
เอาเป็นว่าไม่ต้องเอาน้ำหนักนะเอามูลค่าก่อนกี่บาทราคากี่บาทครับ
ตัวนี้20 บาทก็ล้านกว่า
ล้านกว่าบาทเองพี่หอย
น้องอยากได้นะ
คุณใช้คำว่าเองกับผม
น้องอยากได้น้องอยากได้
พี่หอย
ใช้คำว่าบาทเลยเอง
ล้านกว่าบาทเอง
ตายแล้ว
แล้วการที่เราเพ้นท์อันนี้ลงมันจะทำให้ราคาลดลงไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าตัวทองก็คือเป็นทองตัวมันเองแล้วเราแค่เหมือน
ปาดออก
ทับสีลงไป ค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมเห็นความหนาจังเลย
หนักด้วยฮะ
หนักมาก
ผมบอกเลยว่าหนักมาก
หนักมากครับ20 บาท
แล้วอย่างนี้ถ้าทำแบบนี้แล้วเก็บไว้ที่บ้านหรือว่าเก็บไว้ใน อะไรดีฮะ
ก็เหมือนเขาก็เก็บสะสมไว้อย่างเงี้ยค่ะ
เก็บใส่เซฟ
ที่บ้าน
ในเซฟใช่
ใส่อะไรไป
พี่หอยจะสั่งไว้แล้วก็ตั้งโชว์หน้าบ้านก็ได้ไม่เป็นไร
เราตั้งได้เหรอ
แต่
หรือเก็บไว้บ้านง้อก็ได้
อ๋อตรงนี้
ผมทักผมเตือนในฐานะคนคุ้นกันนะถ้าพี่ซื้ออันเนี้ยพี่อาจจะไม่เหลือเงินซื้อเซฟนะ
บ้านก็ไม่เหลือ ไม่ใช่แค่เซฟ
โอเค ท่านผู้การครับเรามาลุ้นโอกาสในการเป็นผู้โชคดีได้จิบชาในถ้วยนี้นะครับชวานนะครับ
ค่ะ ภาชนะทอง
จ้า
เริ่มด้วยภารกิจเกมแรกนะครับทายราคาทองครับทีมงานครับ เก็บชุดแรกไปก่อนครับ ทีมงานครับขอกล่องสะสมคะแนนให้กรรมการด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับตอนนี้เรามีทองคำขึ้นมา5หมายเลขหมายเลขหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เรียกว่ากิมตุ้งค่ะ
กิมตุ้งนี่คือเหมือนทองเป็นก้อนๆคนจีน
เป็นทอง แท่งที่คนจีนเขาชอบสะสม
เหมือนเงินในสมัยก่อนที่ใช้กันใช่ไหม
หมายเลข2เนี่ยคล้ายๆตุ๊กตาหมีนะครับหมายเลข3คือ
สร้อยคอลายเบนซ์
หมายเลข 4และหมายเลข 5ทั้งหมดนี่คือทอง
ทุเรียนทองคำ เป็นสบายค่ะ
96.5 กรรมการต้องเรียงราคาจากน้อยไปมากครับ1 2 3 4 5เรียงดูนะครับ ตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยตำแหน่งละ1คะแนนครับ ท่านกรรมการครับความท้าทายคือเราจะไม่บอกเรื่องน้ำหนักครับต้องใช้สายตากะเกณฑ์ครับ1 2 3 4 5เรียงจากราคาน้อยไปราคามากครับ
ทุเรียนนั้นคือทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
หมดเลยครับ
ตัวเม็ดก็เป็นทองค่ะ
เราถามได้ไหมคะว่าทึบหรือโปร่ง
ถามไม่ได้ด้วยครับเพราะมันจะเป็นเรื่องน้ำหนักอุ้ยท่านผู้การครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยหยิบออกมาได้อีก
โห เอาออกมาได้ด้วยครับ
หมอนทองอย่างแท้ทรู
อืม
นี่นะครับ ออกมาได้ด้วยนะครับ
โอ้ตัวเปลือกก็เป็นทองใช่ไหมคะ
ทองค่ะ
ทั้งหมดที่อยู่บนเวทีเป็นทองครับแต่ว่าอย่างกรณีสีเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการทำสีเพิ่มใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นการลงยาเพิ่ม
เทคนิคการขึ้นสีเนี่ยเขาเรียกลงยาครับ
คนที่ทำอันนี้เขาเป็นเจ้าของร้านทุเรียนอะไรป่ะฮะเกี่ยวไหมฮะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมอยากได้ทุเรียน
เหมือนกิ๊ฟอยากได้ทุเรียน
โอ้
<laughs>
โอ้โห ยกจะไม่ขึ้นเอาอ่ะ ท่านการครับ ยกจะไม่ขึ้นเอาอ่ะครับ โอ้ยหนักต้องเดานะครับว่าโปร่งหรือว่าตันหรือเปล่านะครับ
โอ้ยยากอ่ะ
ได้ไหมครับพี่โก้ได้แล้วนะครับ
นะครับได้เดี๋ยวนะ
ทั้ง3ท่านตอบครับ พี่หอย51243ครูเงาะ52134พี่โก้24351เดี๋ยวผมจะให้กิฟเฉลยนะครับจากน้อยไปมาก เฉลยได้เลยครับว่า ราคาถูกสุดเริ่มจากหมายเลขอะไรครับ
ตัวนี้ค่ะหมี
อุ้ยแต่
หมีนี่คือ ถูกสุดเนี่ย
และหนึ่ง
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างนะครับเทคนิคความยากความง่ายในการสร้างรวมทั้งน้ำหนักด้วยตัวนี้ประมาณกี่บาทครับ
วิธีง่ายกว่า
หนักประมาณ20 บาท
20 บาทครับราคาก็โอ้โหเป็นล้านนะครับนี่คือเป็นล้านนะครับ1คะแนนครับพี่โก้ครับ
ครับ
พอลืมคิดไปเรื่องวิธีทำด้วยไปคิดแต่เรื่องน้ำหนัก
อ๋อผมว่าคิดแต่น้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปครับราคาเพิ่มขึ้นจากน้องหมีคือตัวไหนครับ
เป็นกิมตุ้งค่ะ
โอ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
้
50 บาท
50 บาทนี่หนักจริงนี่ผมยกแทบไม่ขึ้นเลย
โอ้ ไม่คิดจะถูกเลย
50 บาท50 บาทคูณไปก็นี่คือ2 ล้านกว่านะครับได้1คะแนนคือพี่หอยครับต่อไปครับ
ต่อไปอันดับ 3 จะเป็นทุเรียนค่ะ
อ้าว
ทุเรียนครับ
จบ
ทุเรียนราคาเท่าไหร่ครับ
ทุเรียนประมาณ 5 ล้าน
ทุเรียน5 ล้านครับ
อือหือ
โอ้โหคืออยากให้ดูภูนี้มาก อุ้ย ท่านผู้การครับ ลำดับที่4ถ้าเป็นสร้อยคอครูเงาะได้ท่านเดียวนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นหมายเลข5พี่โกะได้คะแนนนะครับ และ ชิ้นไหนราคาแพง เป็นลำดับที่4ครับ
จริงๆคือเป็นสบายค่ะ
เย่
สบาย
อ่า
สบายนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สบายอยู่ที่ 9 ล้าน
สบาย9 ล้านครับ
แม่
คำตอบคือสบายนะครับพี่โก้ได้คะแนนครับ
ครับ
และแพงที่สุดก็คือหมายเลข3ครับ
โอ
มูล้ค่าประมาณ 16 ล้าน
16 ล้าน จริงๆแล้วตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนทรัพย์สินคงไม่มีใครใส่ไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ
อาจจะมีก็ได้นะคะ
อย่างนี้นะ
ไปงานบวช
ต้อง อาจจะมีก็ได้อาจจะมีก็ได้
คนเดี๋ยวนี้อะไรก็ได้
สรุปว่า รอบแรกนี้นะครับ2คะแนนเท่ากันคือพี่โก้และพี่หอยครับ
โอ้ มันกินไม่ได้
แล้วทำไมพี่ตุ๊กไม่ให้ครูเงาะเล่นนะครับ
จริงๆครูเงาะเล่นมากับเราเนาะแต่ว่าเผอิญว่าครูเงาะเนี่ย
เล่นแล้ว ไม่คิดจะถูกเลย
ไม่ตรง ครูเงาะไม่ใช่ครูเงาะไม่เก่งนะ
ฮะ
ครูเงาะไม่ตรงครูเงาะตอบไม่ตรงนะครับ
ไม่ต้องขยี้ลองผ่านไปเลยก็ได้
ข้ามไปเลยไปลุ้นเกมต่อไปนะครับทีมงานครับเก็บเลยครับชุดนี้ครับ
อ่ะ
ทีมงานครับมาครับ ท่านผู้การครับ ภารกิจนี้ ผมท้าทาย สายตาของท่านคณะกรรมการครับ ผมจะเชิญทั้ง3ท่านออกมาที่หน้าเวทีครับ
ครับ
เรียนเชิญที่กลางเวทีครับ กิ๊ฟครับนี่ทองก้อนละกี่บาทครับ
อันนี้ก้อนแท่งละ 5 บาทค่ะ
แท่งละ5 บาท แต่ละแท่งนะครับน้ำหนัก5 บาท ท่านผู้การครับในนี้ทั้งหมดคือทอง 96.5 แต่มีอยู่2ก้อนที่เราขอให้ทางโรงงานช่วยทำพิเศษครับเป็นเงินชุบทอง แต่ก็ชุบได้เหมือนมากครับท่านต้องหาเจอว่า ก้อนไหนคือก้อนที่ท่านคิดว่าเป็นเงินชุบทอง
ดูยังไง
เป็นก้อนพิเศษครับ
เหมือนกันหมดเลยอะ
ถ้าหากว่าตอบถูกข้อนี้ได้2คะแนนครับ
อ
อ๋อื
ม
เงินชุบทองเหรอคะ
เงินชุบทองครับ
โอ้โห
ปกติที่ร้านไม่ทำนะครับนี่เราขอพิเศษว่าช่วยทำเป็น โจทย์ให้กรรมการได้ทดสอบ
คุณกิ๊ฟดูปุ๊บรู้เลยไหมคะ
เนี่ยเมื่อกี้พี่ซุปถามกิ๊ฟรู้เลยไหมเขาบอกเขารู้เลย
อุ้ยแต่ จริงเหรอ
<laughs> แล้วเมื่อกี้กิ๊ฟก็ถามว่าพี่ดูออกไหมบอก
<laughs> ถ้าผมไม่ใช้ดูผมใช้ดมได้ไหม
สองก้อนเหรอคะ
พี่จับได้ด้วยพี่จับได้ด้วย
ดมได้ค่ะ
ดมได้ด้วยเขาบอกให้ดมได้ด้วย
จับ ดมได้ด้วยพี่จะชิมก็ได้สมัยอาม่าผมอ่ะเขากัดไง
อ่าใช่ใช่เหมือนในหนังแล้วก็ฟันหัก
เพราะว่าอันนี้
เอาเลย
หนูว่านี้กับนี้ครับ
ใคร เอาจับได้หนึ่งชิ้นครับจับได้หนึ่งชิ้นเพราะว่าหนึ่งชิ้นก็2 คะแนนแล้วครับ
โอ้ทำไมพวกคุณรู้
หนูเอานี้
เดาสิคะ หาเหลือออกเลยค่ะ
คุณ ว่าจะตอบชิ้นนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่หนูเอาสองชิ้นเอาชิ้นครูเงาะกับชิ้นนี้ครับ
ได้ชิ้นเดียวครับได้ชิ้นเดียว
หนูเอาชิ้นนี้
พี่โก้ชิ้นนี้นะ
เอาออกไงครับ
พี่โก้ชิ้นนี้นะ
ลอง
นั่นแหละฮะ
ตอบถูกได้2 คะแนน
ผมขออนุญาต อาจจะมองด้วยตาไม่ได้แต่ผมใช้โชคแล้วกัน
ครับ
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเอาอันนี้ครับ
โถ
เพราะว่ามันเหมือนกันมากขออนุญาตนะฮะ
ผมก็นึกว่า พี่จะฟหกดเอกอาสว
ไม่ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
ต้องถามกิ๊ฟก่อนว่าที่เลือกมาในกรรมการเนี่ยมีท่านที่เลือกถูกไหมครับ
มีค่ะ
อุ๊ย
มีท่านที่เลือกไม่ถูกไหมครับ
มีค่ะ
แย่เลยนะเอาจริงนะ
เพราะว่ามี3 ก้อนไงคะต้องมีคนหนึ่งที่ผิดแน่ๆ
ถ้าไม่มั่นใจเปลี่ยนได้ ถ้าไม่มั่นใจเปลี่ยนได้
อะไรนะ
ถ้าไม่มั่นใจเปลี่ยนได้ผมพูดลอยๆถ้าไม่มั่นใจเปลี่ยนได้
ผมไม่เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนได้ครั้งเดียว
เพราะผมถูกอยู่แล้วไก่จิกเด็กตายวงปากโอ่ง
อืมคล้ายๆกันนะ
แต่อันเนี้ย โอ้โหพอถือแล้วมัน
ทำท่าเป็นเหมือนรู้
เอาเปลี่ยนได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนได้
อย่างนั้นผมเริ่มใหม่
เริ่มตรงไหน
ผิดด้านครับอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
ไม่ใช่ฮะโอ้
อ๋อ
โห
A B C D E F G H I J K L M N O P
นานจังเลยอ่ะอ๋อ
นะ
P ใช่ไหมโอเค
E
โอ้ ยถูก
ทำไมพี่รู้อ่ะ
ถูก ผมถูกน้ำหนักไม่เหมือนกันน่ะ
เหรอ
น้ำหนักไม่เหมือนกันน่ะ
เนี่ยหนูขออนุญาต
พี่
จับไม่ใช่จับ
ไม่ใช่อย่างนั้น ไหนๆค่ะ ไหนค่ะ ค่ะ
พี่หอย
อ่า
เดี๋ยวผมให้กิ๊ฟเฉลยนะ
ครับ
วิธีเฉลยมี2แบบแบบแรกคือว่าให้เจ้าตัวเขาใช้สายตาเฉลย ถ้าหากว่าเขาบอกว่าของใครถูกอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะรีเช็คตรวจสอบซ้ำด้วยการชั่งน้ำหนักน้ำหนักที่ถูกควรจะเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
น้ำหนักที่ถูกต้องได้ 76.2
76.2 ครับ
โอ้ท่านั้น
ไอ้ ของที่ชุบเงินใช่ไหมฮะ
ไม่ครับของที่เป็น
ของถ้าทองจริง
ทอง5 บาทเนี่ยต้อง 76.2
พวกของพวกเราต้องเบา
อ๋อ
วิ เปลี่ยนคืนได้ไหม
ไม่ทันแล้วครับ
เปลี่ยนคืนได้ไหม คุณซุป
เรา
คือถ้าเกิดว่าขยับเนี่ยใช่
ต้องไม่เขย่าต้องนิ่งๆตอนนี้น้ำหนักโอเคครับ
บางทีหายใจมันก็วิ่งนะ
ขอเริ่มเฉลยจาก พี่โก้ก่อนของพี่โก้คิดว่าใช่ ด้วยสายตานะ
ค่ะ
คิดว่า ใช่ทอง แท้ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้คือด้วยสายตานะแต่ขอตรวจสอบด้วยน้ำหนักครับน้ำหนักต้องน้อยกว่า 76.2 นะครับ น้ำหนักที่ได้คือ 42.3 ครับ พี่โก้2คะแนน พี่โก้2คะแนนครับอ้าวขอเก็บก่อนต่อไปของพี่หอยครับพี่หอยโชว์ให้กิ๊ฟดูหน่อยครับ
ครับ
ของแท้ค่ะ
แล้วอันที่อันนู้น
ก็แท้อยู่ดี
ก็แท้เหมือนกันค่ะ
ก็แท้เหมือนกัน ถ้าแท้นะถ้าแท้น้ำหนักต้อง 76.2 ครับ
อาจจะพลาดก็ได้
น้ำหนักใช่ไหม
เป๊ะ
76.2 เป๊ะครับ
เป๊ะ
อันนั้นก็ไม่อันนั้นก็ใช่
อันนี้ก็ใช่
อันนั้นก็ใช่ค่ะ แล้วอุปทานไปเองค่ะว่าน้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ
อีกหนึ่งชิ้นในมือครูเงาะครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่ทอง
ไม่ใช่ทองครับ น้ำหนักครับน้ำหนักต้องไม่ใช่ 76.2 นะครับ
เท่าหนูเลย
ถูกต้องครับ
เท่ากันเลย
ครูเงาะ2คะแนนครับ กิ๊ฟใช้สายตาดูจากอะไรอะครับ
สีจะไม่เหมือนกันนะคะมันจะมีความ
สีเหรอครับ
มันจะ
ออกชมพูกว่า
กิ๊ฟ
ใช่มันจะออกชมพูกว่า
ลองเทียบ2ชิ้นให้คนดูดูได้ไหมครับมือไหนคือที่ไม่ใช่นะครับ
ตัวนี้ไม่ใช่
อ๋อมือขวาคือที่ไม่ใช่ทอง
มันออก
ถ้าดูอย่างนี้
มันจะออกพิงค์กว่า
ชมพูกว่า
ผมพี่ซุปว่ากูเก่งล่ะเพราะว่าพี่เองก็ดูยากเพราะว่าพอเหลี่ยมมันตกพี่ก็เห็นว่ามันเหมือนกัน สรุปคะแนนนะพี่นะตอนนี้พี่ยังไม่ได้คะแนนเพิ่ม
ครับผม
แต่ว่าครูง้อได้2คะแนนเท่ากับพี่หอยครับพี่โก้นำ4คะแนนครับ
ขอบคุณครับไอเกมนี้พี่หอยไม่ได้เล่นเหรอครับหรือว่า
พี่หอยเล่น ได้ตอบ2ทีด้วยแต่ยังไม่ได้คะแนนเพิ่ม
ทำไมผมคิดไปเองว่ามันเบากว่ากัน
ทีมงานครับเก็บโจทย์นี้ครับเข้าสู่โจทย์ต่อไปครับขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ
ท่านผู้การครับผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระเพื่อจะได้ออกแบบชีวิตของพวกเราเองได้ซึ่งงานที่เรากำลังจะจัดขึ้นนี้นะครับรวบรวม How to ในการออกแบบชีวิตทั้ง 5 ด้านเอาไว้ในงานเดียวครับกับงานที่มีชื่อว่า Life Phase 40 Plus รู้ก่อนดีกว่าครับงานนี้นะครับจัดขึ้นโดย The Cloud Superjeew Event AS Academy และ Central World ครับตั้งใจเต็มที่นะครับจัด 4 ตัวหลักในงานที่จะชวนคุณมารู้ก่อนดีกว่ากับ20 หัวข้อเสวนารู้ก่อนยังทัน 40 บูธตอบโจทย์ชีวิต 14 ร้านอาหารเปลี่ยนชีวิต และ Live Exhibition ชวนทดสอบเรียนรู้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกัน โดยเฉพาะเวที Main Stage 20 เสวนารู้ก่อนยังทัน เข้มข้นมาก ๆ นะครับ เพราะเราจะได้พบกับ 20 session กับ 50 speaker ครับ อย่างเช่น โค้ชหนุ่มมันนี่โค้ชเฮียวิทย์สิทธิเวคินครับ พี่ดุ๊กพนุเดช คุณเอ๋นิ้วกลม คุณหนุ่มโตมอน คุณแชมป์ทิปกร อาจารย์เกวดี อาจารย์อัชลา คุณแอมการตลาดกันเตลิด คุณศิลาพ่อมดติ๊กตอก น้องมดไก่ไข่อารมณ์ดี ลุงอ้วนกินกับเที่ยว พี่อาจินหมอแก้หนี้ และยังมีกิจกรรม Jump Thailand Hackathon 2025 ครับ กับการชวนเยาวชนไทยมาร่วมกันสร้างนวัตกรรม โดยใช้เทคโนโลยีและ AI เพื่อเพิ่มศักยภาพให้ผู้สูงอายุและคนพิการ และพลาดไม่ได้นะครับ กับไฮไลท์ของงานนี้นั่นก็คือ Piano and Life ครับ ที่โตศักดิ์สิทธิ์จะชวนแขกรับเชิญพิเศษ มาถ่ายทอดเรื่องราวเปียโนและชีวิต อยากชวนทุกคนมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ งานจัดขึ้นวันที่ 17-19 ตุลาคมนี้นะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์พลัสชั้น 7 เข้าร่วมงานได้ฟรีครับ ล็อกวันในปฏิทินทั้ง 3 วันนะครับ แล้วมารู้ก่อน เตรียมพร้อมก่อน เพื่อชีวิตที่ดีกว่ากันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ